ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม ชาแนล ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ อัปเดตว่าตอนนี้พี่ชิดเริ่มนอนแล้วนะคะ
มาแล้วมาดีดีอวยมาตั้งนี่ไง
พี่ชิดเริ่มนอนพักผ่อนแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะก็
ไม่นี่ก็คือมานั่งคุมงาน
ค่ะ โอเค
นี่ดูเขาทำงานกันอยู่สองคนเนี่ย
อันนี้พักสายตาเนาะ
ก็ไม่เราก็ต้องรอรอเวลาเขาทำงานเสร็จไง
โอเค พักสายตาเถอะนะคนดี โอเคไปค่ะ <laughs> นะคะ ส่วนฝั่งด้านบนนะคะ ก็จะเป็นขึ้นโครงหลังคานะคะ พี่ๆก็จะเห็นโครงหลังคาเนาะ นี่นะคะ
นี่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 ดูทำงานดูทำงานก่อน
นี่เขาเริ่มงานแล้วเอาจับภาพก่อนค่ะ
เออจับภาพหน่อย
ขอ จับนานๆจะได้ซูมตรงจุดนี้นะคะ จับนานๆจะได้ซูมจุดนี้ให้ จะได้เห็นชัดเจน อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะ ยังซูมอยู่
โอเคโอเคโอเค
เอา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 
เดี๋ยวจะพยายามทำ
ลีลาเยอะ
ช้าๆให้มันได้สักแปดนาที
เร็ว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 
ลุงบอกรำคาญพวกนี้
ไปทำงานเลยเราอะ
ผมก็ว่าอยู่นะทำไมลุงไม่แต้มสักที
เออ
ผมก็ว่า ลุงมองอะไรจะทำไม
ลุงบอกรำคาญเด็กพวกนี้มากเลย นี่ ต้องให้มีส่วนร่วมไหมคะ
โอ้ยมีด้วยสิมีด้วยสิเออ
มิว ไปมีส่วนร่วม
ฮะ ไม่หนูไม่อยากเข้าเหล็ก
ไม่อยากเข้าเลย
เออ
ไม่ต้องเลย
นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
ไปทำงานนะ
ทุกสิ่งทุกโครงสร้างอ่ะมันต้องมีส่วนร่วมทั้งหมดสิ
เดี๋ยว ต้องมีส่วนร่วมไป ไป ไปมีส่วนร่วมเร็วๆเข้า
อ่ะเดี๋ยวทำอันนี้ให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่ให้พี่ๆดู ดูการขึ้นโครงหลังคานะคะ อันนี้เท่าที่ทราบนะคะ ลุงบอกว่าเป็นทรงหน้าจั่วเนาะ นี่มันจะก็จะแหงนขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ทรงจั่วค่ะ
ตรงหน้าจั่วบอก ตรงจั่ว
ทรงจั่วนะคะมันก็จะ
ตรงหน้าหยัง
มันจะแหงนขึ้นแบบนี้นะคะ
พี่ชิดขีดด้านนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ก็ยกเอาหัวด้านนี้มาให้ผมนะ
เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้นะมันจะเจอสะเก็ดไฟ
นี่ไงเราจะช่วยทำสิ่งนี้
นี่ ให้พี่ดูลุงกับคุณจิโกะกับพี่ชิดทำงานไปนะค
เดี๋ยว
เอาด้านนี้มา
ะ
เอาด้านนี้ขึ้น
โอ้ย
ผมขี้เกียจกลับด้าน
ขีดด้านได้กันแล้วนะแล้วไม่คิดว่าพี่ขี้เกียจมั้งเหรอ
โอ้ พอกันเลยวะ
เออ แล้วตัวเองขี้เกียจเป็นคนเดียว
ก็ตัวเองหมุนง่ายๆเนาะอยู่ข้างล่างอ๋อ
เอาไม่ได้เป็นตัวเองเออเดี๋ยว
อยู่ข้างบนเนี่ยมัน
ตัวเองเขาเขา
เด
เดี๋ยวนะเข้ากับตัว
ตัวเอีง
ยว
เองเย่
เขาตัวเองตัวเองเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เขาเขาก็พูดกันเพราะอย่างนี้
คืออะไรก่อน
เดี๋ยวก่อน
แหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขาตัวเองคืออะไรก่อน
กูไม่เห็นตอนอยู่ด้วยกันสองคนยิ่งกว่านี้
เออ
โอ้
ตอนเมียไม่อยู่น่ะมันหวานกว่านี้อีก
ย เดี๋ยว
เขาตัวเองเอาสิ
เข้ากับตัวเองใช่ไหม
ระวังหลานตายเอาเนี่ย
สองแปดหนึ่ง
ลุงบอกกูรำคาญพวกนี้
ต้องเอาต่อด้วย ตอนนี้ไว้นอกสุดแล้ว
เอาลงไปต่อข้างล่างอีก ลงต่อ
สองแปดสี่
สองตัวนี้เหรอ รับตันเหล็ก
สองแปดหนึ่งกับสองแปดสี่บวกกันมึงดูได้เท่าไหร่
ทราบไปดู
คิดเลขมิว
อ๋ออันนี้เขาเป็นแม่
อะไรนะ
ใช่
สองแปดหนึ่งบวกสองแปดสี่
สามสามหลักเหรอ
สองแปดหนึ่งบวกสองแปดสี่ได้เท่าไหร่
เลยเยะ
สิตัดเหล็กให้
สองเมตรเท่าไหร่นะ
สองเมตรแปดสิบเอ็ดกับสองเมตรแปดสิบสี่
ห้าร้อยหกห้า
เจ้าก็ตัดให้ไม่ได้สองไปสี่เก้าดิ
ก็หูอยู่กันนี่แหละกันถามนี่แหละ
ห้า
แล้วก็ตัดเส้นเส้นหนึ่งแต่ละเส้นที่จะเอามาต่อให้ได้สองสี่ห้ามันก็เป็นสี่เมตรเก้าสิบ
เป็นยังต้องตัดตัดหลายเส้นเดี๋ยวนี้นะ
เอารวมกันเมื่อกี้ก็ห้าหก
เอาแล้วจะไปต่อกับตัวไหนอ่ะ
เอากระตัดเส้นเดียวเหรอน้องฮือ
ห้า ทำไงมันแปด
โอ้ยนอถู
ก็ต้องหักไปไม่ได้แปด
เอาตัวนี้อะไร
อันนี้สองแปดสี่เครื่อง
สองแปดสี่
เออ
สองแปดสี่ขาดอีกเท่าไหร่ปุ๊
โอ้ย
สองแปดสี่ขาดอีก
อันนี้คือเอาเท่าไหร่
สองศูนย์สี่ไอ้สองศูนย์หก
มาแล้วฟัง
เส้นหนึ่งอ่ะสองศูนย์หก
คลิปนี้ยังตั้งไม่ได้
เหมือนกันเลย
ได้ป่ะ
แล้วทำไมถือมานะ
เส้นหนึ่งอ่ะสองศูนย์หกเขาเจ้าจะตัดอ่ะ เอา มันจะตัดเส้นไหนนี่
ฮะ
อัปเดตห้องน้องโอม
เราจะเอาเส้นไหนเป็นแบบสองแปดสี่
ก็แล้วกัน
เดี๋ยวสองแปดสี่
เออสองแปดสี่ตัวนี้ก็สองศูนย์หก
อัปเดตขึ้นโครง
มาแล้ว มาแล้ว
ตัวเนี้ยจะได้สี่เมตรเก้าสิบ
ห้องน้องโอม
โอเคบอ
ยิงมันยิงมัน
โอเคบอ
เออ
เอาหน้าลงงานมาด้วยหัวหน้า
ปูบอกลาบ่าวบ้านนาจะไปไหน
เอาหน้าลงงานมาด้วย
แล้วก็ถือไว้เป็นอาวุธสินะ
เอาเอาฟังไม่ได้ละ
เอาได้ไปเดี๋ยวนี้ไอ้
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
เหมียว บอกให้บวกเลขไหม
อ๋อก็ถ้ารวมสองแปดหนึ่งกับสองแปดสี่มัน
เอาก็บอกเลยเด้สองศูนย์หกหน่อย
เอาก็บอกให้หลานบวกอยู่ไหมฮือ
ห้าหก มันได้ห้าหกห้านะ
พูด
เฮ้ยเอาเท่าไหร่นะงงเนี่ย
เอา เอา
ให้ได้สี่สี่เมตรเก้าสิบลบสองแปดสี่เหลือเท่าไหร่คะ
สอบที่สอง
อะไรนะไม่ได้ยิน
อ้าว
สี่เมตรเก้าสิบ
โอ้โหคำอีก
สี่เก้า
ที่ใกล้ๆเสือที่ส่งมาเกาะใส่หัวหน้าผากจะบาดกันหน่อย
ลบอะไรนะลบห้า ลบเท่าไหร่นะ
สี
ลืม
บอก
่เก้าศูนย์ลบสองแปดสี่
สี่เก้าศูนย์ลบสองแปดสี่
โอน ยังสู่เขามาได้สองศูนย์หก
ก็สองศูนย์หกไง
นั่นไง อุ้ยสู่คนบกดกับมาได้อันนี้กดยังขึ้นยากอยู่
ไม่อยากคิด
สู่คนบอก
ไม่เก่งคิดเลขในหัวนะแต่เก่งนั่งคิดเอา
ยื่นเลย ลงมาแต้มหนึ่งได้ไหม แต้มข้างบน
ไป
ช้อนนี่คืออะไรเนี่ย
อ๋อไม่ได้เก็บ
ทำไมมันนั่งตั้งโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้มันน่าสงสาร
เอาไปเก็บกวนนะ
ก็เดี๋ยวพอไปมันก็
เอ้าถุงมือวางไว้ใส่น้องป่าทิ้ง ลากถุงมือลุงบ่
เกี่ยวอีหยังอีอุ้ย
น้องหมิวคนสวยครับ น้องหมิวคนสวยครับ
อี
ยังไปเอาน้ำมาให้ลุงเลยไป เอามาเพื่อลุงกิโก้กันไป
อะไรกาแฟ
น้ำเปล่า
นี่ไงน้ำเปล่าเอามาแล้วขวดหนึ่ง
น้ำเปล่าน้ำเปล่า เออ
ไปเลยเอาให้ลุง
ถ้ากับไม่เย็น
เอามาเอามาอีกสองขวดลูก
ด้วย
เอามาอีกสองขวดไป
โอ้กำลังจะไปพอดี
เออเนี่ยใส่หมิวยางแบบอยู่
ขวดเย็นเด้อ สามขวด
สามขวดหลด
เหลืออีกสองท่อนสุดท้ายนะครับผม
เอาเขาจะอัปเดตอีกแล้ว
นี่เป็นไงล่ะ ฮะ
เขาอัปเดตเหรอ ของเขา
ค่อยไป
เขาจะลงไปคลิปเดียวไหม เขาลงเอาลงเอายังวะ
อะไรนะ
เหตุงานกะซ่า
ทำงานช้า
เออ เนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
มา มามาเช้าก็จริง
นี่นี่มาเที่ยงนี่นี่นี่มาเที่ยงนี่นี่
เออ ได้งานเลย
บังดูเห็น
เขาตื่นเช้าเฉยๆแต่ก็ไม่ทำงาน
เห็นบ่นี่ เออ เออ
มามารอพี่อยู่ดี
บ่อยากสิว้าว
เนี่ย
เหตุงานกะซ่าน่ะ
เออ เอายังไงดีเรา
ฮะ เฮ็ดคือเก่าล่ะ บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังบ่ไปซื่อ
<laughs> ทำคือ บ่นอะไรไม่ได้ เออ มาแล้วครับผมพนักงานเสิร์ฟน้ำเรา
คุณจิโกรู้หรือยัง
น้องหมิวแม่น้องปุ๊ไม่ไม่ใช่
คุณจิโกรู้หรือยัง
น้องหมิวแม่น้องปุ๊
อะไรกัน
ลาแล้วจำปาดง
ฮะ
ลาได้จำบ้าน
ไม่ลาไม่ลา
ช่องลุง
โอเคครับผมก็
ไม่ลายังไงไล่กลับแล้วนะ
ฮะ
ไม่ลาได้ไงไล่กลับแล้ว
เออเจ้าของเขาไล่กลับแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบายสีก่อนนะ
รอไว้โอ้ไม่ไม่ไม่
โอ้
<laughs> โอเค
รอไว้
ผูกข้อไม้ข้อมือเลย
ครับผม เจอกันใหม่
เฮ้ยหาได้ค่าแต่มันรถ
คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เศร้าแล้ว เอาหน้ามาแล้วเอาแบบ